ครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมที่ช่องตั้มดั้มซิ่งนะครับ ครับ ก็เช้าเช้าวันนี้นะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ญาติพี่น้องของเรานะครับก็มากันเริ่มทยอยมากันนะครับ ก็ทยอยกันมาเตรียม มาตักบาตรนะครับ หลวง ตาบุญบุญชื่นนะครับ ครับนี้นะครับพี่น้องเราก็ เดินทางมา บ้างนะครับเป็นบางส่วนแล้วนะครับนี่ นี่นะครับ ก็ยังไม่มากนะครับพี่น้องเรามายังไม่มากนะครับก็อีกสักนิดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นเวลา ตีสี่ครึ่งนะครับ หลวงปู่ท่านจะตักบาตรตอนเวลา ตีห้านะครับตีห้าครึ่งนะครับ หลวงปู่ท่านจะตักบาตรนะครับนี่ตอนนี้พี่น้องเราก็เริ่มทยอยมากันนะครับนี่ ครับ
นั่งในเสื่อนู้นนะครับนั่งในเสื่อนู้นเลยครับนั่งในเสื่อนู้นเลยเดี๋ยวรอหลวงตาลงรับบาตรตอนตีห้าห้าสิบตีห้าห้าสิบห้านะครับ
นี่นะครับ ตีห้าห้าสิบนะครับหลวงตาจะตักบาตรนะครับได้เวลาตักบาตรนะครับพี่น้องนี่ ญาติพี่น้องของเรานะครับก็ กำลังเดินทางออกมา นี่
น้ำตากระจายหมดเลย เห็นไม่พอใจมันไปหลายคนนะ
นึกภาพออกเลย
ครับก็จะมืดๆหน่อยนะครับ
ไอ้เด็กคนนี้ผมส่งให้มันตามมาตั้งแต่ในอาม
ดูนะ
ไอ้เนี่ย บอกมึงส่งให้ถึงนครพนมแล้วเพราะพี่ต้องกลับไปปฏิบัติหน้าที่
ครับผม
โรงเรียนบ้างให้วัดบ้างให้
ครับ ครับ
กู้ภัยไปบ้าง
ครับ
ตามหน่วยงานนั่นแหละให้ทหารไปบ้างตำรวจไปบ้างอะไรพวกนั้น
ครับ ครับ ก็
ของมันเยอะตอนนั้นวันหนึ่งเป็นสิบสิบคันน่ะ
นี่เท่าที่ผมมาสามสิบวันนี้ก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับ ตามวัดตาม อะไรพี่ จะกิน
มีพวกแอบแฝงมาเข้าครับแจกแจกชาวบ้านไปเลย
ใช่
ผมผมไม่รู้หรอกมันใช้ไม่เป็น
ใช่ไหมเชื้อไฟ
ใช่ที่ใต้ฮะ
ที่ตาย
ก็ที่แรกผมมาถึงตรงนี้เขาให้เขาอธิบายผมถามว่าอะไรแล้วเขาพูดภาษาที่ผมก็เอาแล้วทีนี้
เขาเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เออถ้าเป็นพวกหวายหรือเป็นอะไรพวกนี้หลวงตาจะไม่รับเลยนะ
อ๋อหวายก็ไม่เอาใช่ไหม
เออพวกเครื่องรางของขลังอะไรพวกนี้ที่จะมานั่นน่ะ
เอาไอ้อันอันนั้นพอรู้ครับแต่ว่าหวาย
ถ้าผมไม่อยู่ให้กันออกให้หมด
ครับผม
แต่พูดกับเขาดีๆหน่อย
เออนั่นแหละครับอย่างที่ผมรับช่วงต่อมาจาก พี่รั่วพี่เอ ก็ผมก็ตอนนี้ผมก็บุกหน้า
เพราะว่าบางทีพูดกับชาวบ้านเขาไม่ดีเงี้ยคนมันเอาไปพูดกันหลายแง่หลายมุม ลูกน้องผมก็เตือนอยู่อย่าไปพูดกับเขาแรงพูดกับเขาเบาๆ
ครับ
อะไรที่ปล่อยได้ก็ปล่อย
อ่ะแจกอันคนละอัน อ่ะ ยายเนี่ยของตาเด้อเอาเก็บไว้
พี่ๆ แกได้ตะบองนะครับที่ญาติโยมถวายหลวงตานะครับ
ใช้ก็ได้นะไม่ต้องเอาไปบูชานะ
เอาไปเก็บไว้ใกล้ๆเทียนแล้วก็เดิน
ที่ญาติโยมถวายหลวงตานะครับมาแจกพี่น้องของเรานะครับนี่หลวง
ตัดแบ่งกันเด้อเอา
อย่าอย่าอย่าเอาไปกินนะครับ
ตาท่านให้เอามาแจก พี่น้อง
เวลาอย่าไปไว้ยิ่งพระนะใกล้เทียนนะ
ตาของหลวงตา
เชื้ออย่างดีเลย
ไม่ใช่ของผมนะหลวงตาท่านให้แจกก็แจกไปแจกให้หมดหลวงตาบอก
ข่าวคือออกมั่วหมดตอนนี้โหไม่ใช่สาระ
อีหยังคือมา
ท่านไม่เอาไป
จริง
มาแต่ดึกแท้
มีข่าวลงเฟซเลยนะหลวงตาจะสละจีวรอีกแล้วรอก่อน
เอาไว้แล้วไว้
พระธุดงค์ไม่ใช่สละจีวรง่ายๆถ้าไม่ขาดไม่มีการสละจีวร
ครับ
หลวงตาสละไว้ผมผืนเดียวที่วัดทุ่งขนาน
อ่ะ
แล้วก็สละสบงเขาสละตั้งแต่วัดอะไรฟ้าฟ้าที่นู่นน่ะทางทางชลบุรีทางอะไรนู่น
ผม
สบงสละแล้วแล้วจีวรสละมาให้ผม
เขมร เขมรทางนู้นทางไพลิน
ผมก็ตัดแจกเขาหมดเลย
ครับ
แต่สำเนียงไม่ไม่เหมือนกัน
ผมยังนะขนาดผมเดินเออผมตามมาแค่สามสี่วันเนี่ยผมยังเห็นโอ้โห
ของผมอยู่ทางนู้นอ่ะทางเอ่อ
ของไอ้พวกแอบแฝงนี่ไม่ใช่น้อยเลย
ศรีสุพลทางนู้นนะครับ
ตอนแรกหลวงตาเขาเดินองค์เดียวแหละ
รู้จักไหม
เราไม่เคยเจอพระแบบนี้อ่ะ
ติดคลองหาดเลยบ้านผมอ่ะ
ครับ
เขตติดต่อกัน
เราไม่เคยเจอพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแบบนี้ อ่ะผมก็เลยตามหลวงตาตั้งแต่วันนั้นผมตามมาทุกวันเลยผมตามอยู่คนเดียวขับรถตามกันอยู่งั้นน่ะ กันไม่ให้รถ
ก็คือหลวงตาเดินเออธุดงค์เดินพวกพี่ก็ตามท้ายตามตามเขาไปข้างหลัง
อ่าหลวงตาเดินผมจะกันอยู่ข้างหลัง ผมจะกันอยู่ข้างหลังผมใช้รถหลวงกันอยู่ข้างหลังนี่แหละ
ครับ
กันคือผมกลัวรถจะเข้ามาชนหลวงตาไง
ใช่ครับ
แต่พอพวกรู้เลยตอนหลังออกมาออกมาหลวงตาไป มันก็เลยกลายเป็น ความศรัทธาความเชื่อมั่นอะไรของผมเลยตามนี่ถ้าผมไม่ติดงานนะ ผมจะตามเนี่ยนครพนมเนี่ยเชื่อไหมวันที่ผมกราบลาหลวงผมกราบลาหลวงตาไปสองครั้งนะเพราะผมต้องกลับไปปฏิบัติหน้าที่ วันสุดท้ายที่ผมกราบลาหลวงตาที่ อำเภอโนนดินแดงนะบุรีรัมย์
ครับ
ผมก็กราบลาหลวงตาแล้ว หลวงตาผมกราบลาก่อนนะ เดี๋ยวผมต้องกลับไปทำงานหลวงตาเขาลูบหัว กลับไปทำงานก่อนนะสักสี่ห้าวันแล้วเดี๋ยวค่อยมาหาหลวงตาใหม่ไอ้ผมมารู้ในใจแล้วผมจะมาได้ยังไงหลวงตาเนี่ยนายผมกำลังลงพื้นที่
ครับ ครับ
หาเสียงอยู่ผมมาทำใจแล้วคงต้องหาเสียงเสร็จนู่นแหละถึงได้มาหาเสียงเสร็จกับหลวงตาเดินถึงนครพนมมันระยะพอกันเลยระหว่างเดือนเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ระหว่างเดือนนึงเนี่ยหลวงตาเดินถึงนครพนมแน่แล้วหาเสียงอีกเดือนนึงอะหาอีกเป็นเดือน
ครับ ครับ
คุณเชื่อไหมว่าไม่รู้ว่ามันเป็นที่คำพูดหลวงตาหรืออะไร
เสียงอ่อน
เมื่อวานซืนนายผมบอกว่า คุณเอกผมไม่อยู่สองวันนะผมจะเข้าประชุมพรรคที่กรุงเทพเฮ้ย
<laughs> เข้าทาง
เฮ้ยมันเป็นไปได้ไงวะ และจริงๆเมื่อวานซืนเนี่ยผมต้องพาเขาลงพื้นที่อีกวันหนึ่ง
<laughs> ครับ
แต่รถคันที่ผมใช้รถแห่
ครับ
มันพังเฉยๆงั้นน่ะ
อ้าว
ซ่อมไม่ทันเสร็จเอาเที่ยงบอกไม่เป็นไรวันนี้ไม่ต้องลงช่างมัน เข้าทางเลย
<laughs>
เข้าทางหมดเลยทีนี้ ผมยังเฮ้ยนี่มันเป็นเพราะคำพูดหลวงตาหลวงตาบอกนะอีกสี่ห้าวันขึ้นมาหาหลวงตาใหม่นะ
ครับ
และที่ผมมาถึงเมื่อคืนเนี่ยวันที่ห้า
พอดีเลยเนาะ
พอดีเลยครับผมยังเฮ้ย อันนี้มันเป็นเพราะคำพูดหลวงตาหรือว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ
ผมส่วนตัวผมเองนะ ผมปลุกเมียผมเมียผมนอนไอ้ไอ้ทำงานคืนนะ เอ
ใส่ผ้า ทานครับหลวงตาทานทานที่ไว้ใส่เครื่องช่วยฟังนะครับ
ครับ
อันนี้ต้องใช้ ครับใส่ใส่หูฟัง
ครับแม่ชีเอาน้ำมาถวายหลวงตานะครับ
ทานทานที่เอามาเมื่อวาน สีขาว อันที่เหลือของใครครับ
ใครจะเอาอีกครับ
ขอไปนั่งถ่ายรูปกับท่านหน่อยได้ไหมคะ
น้ำครับน้ำน้ำเอามาถวายเลยนะครับ น้ำได้เลยนะครับ น้ำนะครับ พวกน้ำพวกยาพวกอะไรพวกนั้นเอาขึ้นมาถวายได้เลย พระทหารเดี๋ยวรอหลวงตาลงรับบาตรนะครับผม
ใครเอาอีกครับ เหลือเหลือเทียน
เมื่อเย็นนี้มาถ่ายเยอะนะ
ส่องสว่าง อ่ะเอาไป
ครับนี่ตอนนี้ก็
เดี๋ยวเขาถวายน้ำ
ใกล้จะได้เวลาแล้วนะครับ พี่น้องของเราก็มาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ครับถ่ายพี่น้องดูนะครับข้างล่างนะครับ ครับตอนนี้พี่น้องของเรานะครับที่เดินทางมาแต่ไกลนะครับ ก็นำสิ่งของมา ถวายหลวงตานะครับ เป็นบางส่วนนะครับ เป็นพวกน้ำพวก ยานะครับ แต่ส่วนกับข้าวนะครับ ก็ต้องรอหลวงตานะครับตีห้าห้าสิบนะครับ ครับ
นี่ยืนมุน
อันนี้เดี๋ยวรอใส่บาตรนะครับ อันนี้เดี๋ยวรอใส่บาตร น้ำกับขนมครับหลวงตา
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิป พี่น้องเรานะครับ มารอหลวงตานะครับ เตรียมที่จะใส่บาตรนะครับ ครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อรับชมคลิปต่อไปนะครับ ก็จะ